ฮึบเอารอบสอง
จังมันอยู่บ่ได้
รอบสองรอบสองมานะตอนนั้นนะต้มคัก นี่
เป็นมาบ่
นั่นนะ ใส่ป้าอันเนี้ยเลยวันนี้หลุดนี่ ว้าทุกคนพี่
ไอ้นี่น้ำมันก็นัวแล้วล่ะ
เอากลับทักทายสบายดีคนยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวลำเงีนวิถีชาวบ้านที่เขาจะเดิมนะทุกคน เก่าบริบทหมวกมานี่ฝนตกทุกคนเลย กะเฮากะตัวนี้กะสิไป หาบ่าวมุกตามสไตล์นะทุกคนเพิ่นอยู่หน้าว่าซะกะนัดกันแต่เมื่อวานเมื่อซืนนี่เพิ่นละว่าสิไปหากินปลานะ แต่พอนี้ฝนตกทุกคนเลยป๊าตกคักตกแน่ปกติก็แดดหลายมื้อก็ละ รถจักรเฮากะปะไว้อยู่นี่เนื่องจากว่า มันความบ่ได้ทุกคนเลย มันมีห้วยอีกบ่อนหนึ่งนี่ โอ้เขาก็บ่เคยมาจากเตือนนะทุกคน อ่า แล้วก็มีเบาเดือกน้ำโซกนะมากันแล้วก็เบายีดเอ๊ะหมดเลย เออมากับผู้เบาเพิ่นได้หมด <laughs> อ่ะ เป้าหมายเขาก็ว่านัดกันว่าสิมากินปลานะเพิ่นเพิ่นมีน้องปลาได้เบาหมุกเพิ่นได้ แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันอีกทีหนึ่งนะทุกคน <laughs> เออนำหน้าพระทางก็เบาเดือกได้พาเข้ามาบ่เนี่ย ว้าตัวนำนี่ก็เลิกเติบด้วยทุกคนเลย เห็นบ่ <laughs> ลุยเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่บอนี้ละรู้จักให้ความบ่ได้ ก็เลยเอาปะไว้อยู่พุ่นละอยู่ป่าพุ่นทุกคน <laughs> เฮ้ยนำทุกคนเลย เบาหมุกอยู่แล้ววันนี้ อ่า สี่เดือนกะยานบ่มีเวลาอีกมือใหม่ทุกคนเลยเพราะว่ามันสิดดนะก็เลยเอาตาม เป้าหมายตามวางแผนก็เลยนะ อ๋อตัว โอ้โหฝนตกแห้งเนาะ ตกบ่ได้ดนได้แห้งเนี่ยประมาณอยู่ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยทุกคนเลย เบิ่งน้ำไหลลวงเลยปกติแห้งมาแล้วแถวนี้ อ่า จากอยู่ทางไหนนะมาเอาไปกับทีมงาน
พี่พี่พี่
โอ้ทุกคน ถือว่าใกล้เติบนะจากบอลเฮาจอดรถจักรนะบางอย่างนี่ ถือว่าย่างมาโดนเติบ
ลาบมู
ยังบ่ฮอดอยู่ได อ่ะ อ่าสบายดีเบาเดือก เด้
สบายดี
เด้ อ่า
เดือดน้ำโซ่
เอาเบายีดอันนั้นเด้ทุกคน มากับผู้บ่าวคนไปเลย คือว่าสามคนเดา โศกหมานโศกหมานโศกหมานฝนตกทุกคนเลยพอดีเมียบรถ <laughs> มือใดก็บ่ตกพอดีมาตกเข้ามือนี่
ตกมือไปเหรอเนาะ
เฮาเออเฮาก็พอดีมีเวลาว่างมื้อนี้ไปเลยแล้วทุกคนเลย ผมต่างนะ ก็โถ ก็ฝนบ่ตกนี่ก็จะว่าไปได้อยู่ในทางขาดนี่บ่ทุกคน ฮะพอดียังบ่ฮอด <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อ เถียงบ่าวหมก ก็หามาฮอดทุกคนเด้อก็หาเห็นโอ้เข้าเล่าทอกมันเด้อ เด้อ เออประจำบ่อนสำนักบ่าวหมก เด้อเอาสบายดีบ่าวหมกตามสไตล์
โอ้สบายดีสบายดี
เด้ออยู่
บาลงเงินวิธีชาวบ้าน
เด้อ
เดี๋ยวได้บ่คิดว่าบ่ได้มาได้อนี่ได้
เอาทุกคน <laughs> ลุยตามแผน
อ๋อเนาะ
<laughs> ฝนตกก็สู้ได้บ่เนี่ย ถือบ่ให้ผิดนัดได้บ่เนี่ย
คิดว่าสิบ่ได้มานะเลี้ยงงัวนำค่าเลี้ยงงัวมันเนี่ย
เด้อ อ่า เลี้ยงงัวเนาะเดี๋ยวได้ป้ากะบ่เนี่ยก็โอเคอยู่บ่
เด้ออยู่น้องบ่เลย
อยู่น้องเนาะ โตสมองก็มีที่แถวนี้
ตัวจะมองกันนี่เด้อนี่ หรือว่าสิเอาตัวจะมองเฮาอยู่นี่
<laughs> โอ้ <laughs> โอ้คักทุกคนเลยสถานที่ หมออยู่เนี่ยโอ้โอเค
เอ้อยู่
เออหน่อไม้แม่งกันเลยนี่
ทำไมหวานได้เนี่ย
อ๋อได้ไม่ตอกเอาในนี่รถแล้วเขาว่านะ
ไปตอบเอาอยู่นี่ก็ได้กัน
อ๋อเด้
จัดการเด้อ
โอเค อ๋อตัว ตัดลำสองลำก็จำชิจักแล้วทุกคนนะ
นี่แล้วเนี่ยว่าก็ได้นี่ละงาน
อ๋ออ๋อ ใส่เด้ทาง ใช้ทางเดือก ทางผู้
เข้าเลย
ลงเข้าเลย ปลา มาละหาเด้พอดีซอยเลยทุกคนเลย อ่าตัว หาในใจมาหาในใจมาทีมงาน เออเดี๋ยวน้องป่าน้องป่าในป่าเข่าด้วยทุกคนเลย ปลาตัวคักแล้วไปเนี่ย อืม
ย่อย
แบบนี้ก็สิมายามดุดอก เอาบ่มีคัดเนาะนี่เนาะ
บ่มีได้ได้
เออเยี่ยวคือมีคัดได้อยู่นี่ได้ อ่ะเด้ทีมงานอะไรป้ายังกันนะ
ไปแล้ว
เก็ดแลบเออพอดีซอยรถ
ไป
โอ้
ไปงาน
เออได้ได้ทุกคน ป้าตัวฮะ คัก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  เอ้ยผมใหญ่เนาะ นี่ทุกคนเลย เอาไปเอาถือทุกคนเลย
แถวปลาเขา อยู่แถวปลาเขาอยู่แล้ว
มันจะเท้าปลาเข่าเนาะ
ปลาปล่อยน้ำมุกเนาะ
คักแป๊บนึง ปึ๊บเอารอบสอง
จังมาอยู่บ่ได้
รอบสองรอบสองมานะ เออมันมีปลาเขามันก็ป๊อปเข้าปลาเขามัน
ถ้าทึกนี่ได้เลยแหเนี่ยทึกแล้วหลุดแหมันมัดออก
เออ เออ ใส่หมอย
บ่ทึก
ใส่หมอยรอบนี่
โอ้โหงามไปอยู่นี่พี่น้อง
อืมลุ่นมังเรื่อยๆ ได้ซูนมืออยู่ป่ะ
เดี๋ยวจะโตแล้ว
ตัวเดียว <laughs> อืมเบาเดือกเอาได้เบาเดือก
โอ
แบมแบม้มาโก
ย เนาะเนาะเดี๋ยว
เฉยหมอยได้ทุกคนเลย
มามาคอยสิเฮ็ดเองนี่นะ
มันมีปลาเข่าบนนี้พร้อมนี่ยากยากอยู่ได้ <laughs>
ว่าน้ำมันลาย
หมอมันเข้าป่าเข่าเด้
น้ำมันลายช่วงนั้นน้ำมันลายเอ้ยสบายอยู่
อ่า อืม
ฝนตกเนาะ
เดี๋ยวเบาหยีดปะเนี่ยโอ้
นี่แหละทีมงานเดือน้ำโลก
ไป
เออเดือกน้ำศอกเฮ็ดครับเอากู
อยากนำโชคว่า
<laughs> มีจอง
ข้าเช้าตกหัวบ่
<laughs> เขาสาวตกกัว
โอ้ลูกแบงเรียกผู้สาวตกครัวอยู่บุญนะแก
<laughs> คักนะทีมงาน <laughs> เด้อ อืมอืมไปหาอะไรแถวปลาเขาด้วยคนเด้อ ปึ๊บ โอ้หมดแห้งบ่หมก จนเซ่นะว่า
เรามาจักเห็นตำตึกอยู่นี่
<laughs> ฮะ
เออ
รุดอยู่ว่ามาเลย เอาป้าแหกขาดหมดเลย
ตัดกับโยบอก
จะล้มหมดแขก <laughs> อยู่ตรงนั้น
แล้ว
เฮ้ยถึกแล้วถึกแล้วนี่
ฮะค่อยๆค่อยๆ
ถึกแล้ว
ค่อยๆ
แล้ว
เจอตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนี่จบโลดบอกว่า
ว่าได้ออกชิบหาย
เออ
มีบ่ปลาใหญ่มุ
เลย
เจอโตชำโลนี่โอ
เอ้ยโอ้ต้อง
้สองโตผู้ใดเพิ่ม อ่าทุกคนเลย โอ
มันบ่มั้นบ่ไปเฮ็ดคนมาเลย
มานมานมานเอาละเอาละเอาละเชียออกแล้วถึงพี่ครับ
จับเจ้าเอานี่
โอ้ คัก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 
แบบนี้พอสิพยายามดุอยู่ดอก
เออเออ มายำจนตั้งเป็นหอมพอ
เออ
<laughs> เอาจนหมดป้าจนในจักรยา
กับทีมงานนำโชคมาครบทีมเลยเออแห้งลาย
เดี๋ยวฝนตกจำนอ เออ
โอ
ตกก้ระบริโย
เด้ เอาเอาไปเด้สามตัวได้ทุกคนเด้อ
สามตัวแล้ว
นี่
นี่ได้ปลายปลาเขานี่นี่ออกนี่มันอยู่ในนี่หลายนี่
นี่ สามตัวแล้วสามตัวแล้วมาเนี่ยเอามาเนี่ยเอาเข้าไปมาเนี่ยรุ่น จะถือว่าลายเอาแตะปลาเข่าได้ทุกคนเลย
ปลามันอยู่ในปลาเขาจะหลาย
อ่า อืม
มันจะตึกได้ในป่าเขานี่
เอาอะไรมันออก
<laughs> ข้ามมังใต้แล้วอยู่ในป่าเขาบ่จักดาวเฮ็ดจ้ะ
เออ มันคือตึกผู้สาวเลย ตึกผู้สาวสบาย
<laughs> สบายเนาะบ่มุกประเด็ดจวดแล้วบ่มุก
เออ
<laughs> บ่มุกมันจวด
เฮ้ยทีมงานนำโชคคนนั้นนะ
บ่าวหยีดเด้สมัยอยู่ <laughs>
ถูกอีบอนถูกอีบอน
เอาเอาเอาเล็กรุ่นไปเรื่อยๆ
พอได้รุ่นบ่ละมีที่สมัคร
<laughs> ก็บ่เหยียดแมบคักเลย
เมา เราบ่เคยลิ้นหน้ามานะ อยู่ในเพื่อนเสียพี่เนาะ
บ่แม่นข้างบ่ ฮะฮะ ใช่ม้อย
สมอง
ดุดนี่ใช่ม้อยดุดนะ โอ้ป้านี่แตกนี้บ่ลึกบ่จักเลย ใช่ม้อย เอออยู่ป่าเขาพู้นแล้ว ป่าเขาพู้นแล้ว ป่าในกะลี่ในป่าเขาหมดนะ <coughs> โอ้เจ้าเนาะบ่าวเหยียดสิหาจับเอาซื่อๆเด้อป่านะเบิ่งดอกผม <laughs> เอาเฮ็ดทีมงานเฮาหาไล่ป่าทุกคนเอ้ย ไล่ป่าป่าเขา
ยอดเจวงเลยเนาะ
<laughs> ใช่ม้อย
หายนี่ประมาณ
มันบ่ บ่ตำมือเลย
ยิงแล้วสารนี่
<laughs> เฮ็ดมาเนี่ยบาบุกเอากาได้สามตอกมานะ เบิ้นเบิ้นเบิ้น <laughs> เบิ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ใส่หม้อมันคือสิขักเนาะ
จังว่า
ฮะ
หาหม่องบ่ได้
บ่ถือนำ
บัก อย่าว่าบ่ถือเขาใส่แบบเขาไล่เอาเลย
อืม
กูสิงมหอยไปง้อผู้สาวแรง
สาวแม่
<laughs> เอาหอยไปออมใส่บ่อนบ่ <laughs> เป็นได้ <laughs>
หักแล้วนะ
เมื่อคืนนี่นะคือว่าปั๊บผมคืนมาเนี่ยนะ
ขึ้นว่าปรับแล้ว
ถึกก็บ่ถึกเนาะถึกโลดโอ้
<laughs> ถึกใจบ่มุก
อันนี้ถึกแล้ว
ถึกบ่
ถึกขี้ดิน
อาโก
โอ้บ่คือดอก
คือหลายอยู่หอยว่ะ
มีบางกุงใหม่ได้ทุกคนเลย เพราะว่าบอนนี่มันป้ามันแตกเข้าป่าเข้าหมดทุกคนเลยน้ำมันไหล เพราะว่าเนื่องจากฝนตกเติมมือเลยนะ มันก็เลยอยู่แถวป่าเขานะ เดี๋ยวบ่มุกสิพาไปเบิ่งอีกบ่อนหนึ่งคือจะมีน้องอีกต่างหากนะทุกคน พอละพอ ทีมงานเอายางไว้พอ เขาเริ่ม <laughs> เริ่มจะได้เกี่ยวแล้วได้มุกวะ
ไก่แล้วไก่แล้ว
เด้เด้ อ๋อเริ่มสุกแล้วทุกคน ไปบ่บ่เห็นเนาะอยู่แถวนี้เนาะบ่มุกเนาะ โอ้ไม่เดี๋ยวทุกคนเลยนำมาลาย เดี๋ยวเราวางแผนใหม่นะสิขึ้นไปเถียงก่อนนะทุกคน พอปลาของยาในปลาหมุกนี่ไปเบิ่งได้ปลาเขาหั่น <laughs> ไปเบิ่งก็บ่เห็นซ้ำ ไปคือไปวางแผนกันใหม่ได้ปลาสามโตตอนนี้ทุกคนเลย
จักสิมีเพียงลมบางทีสิได้ค้างหัวกินได้ไหน
ข้างงัว <laughs> งัวพลายได้ ออกมาหน้าเนี่ยถือว่ามุกนอนประจำอยู่หน้าเลี้ยงงัวนะ งัวลายทุกคนเลย <laughs> เอาไป เอามาดิ ก็ถือว่ามาฮอดเที่ยงเรียบร้อยแล้วทุกคน ป้านี่ละสามตอนเดียวปรึกษาหารือกันก่อน <laughs> ว่าสิเอาจังใดนะ <laughs> คือได้ยินว่ามุกก็มีปลาคออยู่ถึงบ่ เด้มีปลาคอใหญ่บ่เด้อ ดูขึ้นไปสำรวจถึงเถียงบ่ก็ โอ้แม่ปลาโถ่โอ้ยแม่แบบนี้ก็ต้มแล้วปลาคอนะบ่
ต้มใส่หมดแดงเนาะ
ดีเด้ที่ปลาซอยใช้กันครับ เออ
โอเคแล้วแหละชำนี้เนาะ
โอเคแล้วบัดนี้เฮ็ดจัดไป เนี่ยไผอยู่ถึงก็มี หันเด้มุงดังไผก็มีอยู่ถึงโอ้
คัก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 
เอาอยู่ถึงพี่เลยแล้วสาทุกคนเลย คักแล้วคักแล้ว เอาทุกคนก็ตอนนี้ให้ทีมงานไปกินทานนะสุ่มจีนะเต้ากับบ่มุกนี่ก็สิพยายามจิบได้ พยายามจิบอ่า ว่าผลกับยาแล้วพอดี ก็น้ำก็ยังไหลอยู่ดอกแต่บ่ฮู้ว่าสิถึกหรือบ่นะทุกคน เอ้ย ใครเตอะบ่มุก
เด้อยู่ข้างหน้านะฮะ
อ๋อ ครบหมดได้ทุกคนมีน้องปูน้องปลา มีไก่ <laughs> มีไก่มีเป็ด งัวควายเพิ่นเลี้ยง อยู่ไร่อยู่นานี่ถือว่าประจำนะ อันนี้ก็สิประจำจิบนี่จิบก็มีนี่ ฮอดแล้วบ่บัดนี้ เด้บ่นี่เด้อทุกคนเอ้ย โอ้ เด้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  อันนี้คือจิบทุกคนมันจะคือกับตอนนั่นแหละ แต่เพิ่นสิใส่นาง เน่มานบ่ นี่เด้ทุกคนโอ้ ฮะ ใส่ใส่ใส่ ปลาคอไม่ ตัวนั้นละต้มคัก นี่ นั่นเด้อ ใส่ปลาอันเนี้ยเลยวันนี้หลุดนี่ ว้าทุกคนพี่
แต่ก็นี่เอาย่ามรอบนึง
โอ้ เอ
อันนี้มาจะช่องก็ยังเจออยู่เลย
อ มีมีมีกระปูนะเบก
กับผู้ค่ายได้นี่นะ
เออ โอ้คักคัก ใส่เชียวไปได้ปะเนี่ย
ดูนะ
เอาไป เออทุกคน อ่า ใส่ปลาคอมีไก่
คือปลาคอเนาะคือปลาเนี่ยมันจะคืออยู่
เออ คักแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้มีเอาหน่อไม้บงเลย
โอ้มีร้ายได้ยังไงนะ
เออ ว้าตัว อันนี้บกมือแกล้งนี่คักกันเลย
โอ้ยอึดเสียงเลยแถวนี้เนี่ย
เออ อืมอืมนี่ทุกคน
ปลาต้องนำก็มีเด้
ป้าต้องอย่ามันเมื่อเจ้าได้เลือกเอา
นี่ได้ปลาต้อง
นี่นี่ป้าป้านี่ ตัวข้าจะโดย อืม เฮ้ เอามัดก่อนก็ได้
ปลากำลังลงเลยนี่นะ
เออป้ากำลังลงแล้วฝนอย่าตก เฮ้ทุกคน อืม นี่
มัดอันนี้ไว้ปะ
เออมัดมัด โอ้ได้หอยพอเบ้ย นี่ โอ้ได้ลายนี่คักได้หอยเนี่ย หอยดิบเนี่ย อืม นี่กุ้งก็มีทุกคนเลย คักอืม ยาวมั้ง อืม โอ้ทุกคนเลย โอ้แบบนี้ก็ซ้ำสีต้มแล้วป่ะเนี่ย ทั้งต้มทั้งเผาแล้วเนี่ยโอ้คักคัก
นี่ครับเฮ้ย
เออ มาทุกคนได้บรรยากาศเด้อ เด้อหน่อไม้ทุกคน หน่อไม้บง เออ เด้ แกงเนี่ยก็คักได้หน่อไม้นะ อืม อืม
ทำไมไรก็ไม่อยู่หลุมอยู่หลุมติดลง
เออ โอ้ โอเคอันนี้ก็หน่อบง <laughs> อันนี้ก็หน่อบง
แล้วก็มัดอะไร
เออ เออมันยุ่งแล้วเด้
ไอ้แบบเวลาได้ได้ไงนะ
<laughs> วัดตัวดีรอ เป็นชีวิตของบ่าวมุก <laughs> ชีวิตของบ่าวมุกตามสไตล์ทุกคนเลยอยู่ไห้อยู่หน้าเห็นบ่ โอ้ยซ่อนหน่อใหม่เด้
แล้ว
อ๋อ ยามแล้วปลาขาวเขาตำลังเนี่ยทุกคน ขี้ข้านแก่ เห็นบ่ โอ้ มาเด้บ่าวมุกจับเอา อืม ไปทุกคนไปเลย ก็ถือว่า เดี๋ยวแตกก่อน อ่า
เดี๋ยวก่อน
อืม โอเคเดี๋ยวได้ปะเนี่ย ไปปะเนี่ย ได้นะเอาไปไปปะเนี่ย เออ
มาเมื่อเที่ยง
ไปพบกันอยู่เที่ยงปะเนี่ย
ได้เนาะไอ้ละมุนเนาะบุติเนาะ
เออเฮ็ดอะไรก็ได้ เด้ ทีมงานเอาเฮ็ดก่อยทุกคนเอ้ยตั้งลุมแล้วก็ปีกพี่ อันนี้คือชีต้มนะ คักคักคักโอ้แบบนี้จะบอกผู้สาวจังหลายเลยพอนะ <laughs> เฮ็ดกินเป็นเด้อทุกคนเด้อ บ่าวเดือกนำโศก <laughs> ปลาทุกคนปลาคอบักใจทุกคน <laughs> ทีมงานเขาปีกนะ เฮ้ เดี๋ยวชีต้มไม่ได้ทุกคนเลย ถือว่าเมนูครบนะปลาบ่แม่นน้อยนะทุกคนนะ เอาไผ่ขึ้นไปดังเทิงบ่เย็ด เย็ดเอ้ย เอาลุมนี้เนาะโอเค จัดไป ถือว่าปลาคอนะเราสามคนตัวนี้ทุกคนนะ แดดออกแล้วได้วันนี้ได้ พ้นตกลากบ่จัก เออยันพ้นตกลากบ่จัก
ดีแล้วฝนตกมัน
อ่าทุกคนสุกแล้วนะ ถือหอกระทาโดนเติบนะจีเอาไว้ก่อนมา อันนี้ก็ปูข่ายทุกคนเลย นี่ ยำนี่แซ่บนะแกงชูหน่อไม้คัก
โอ้ถ้าว่า
เด้เนี่ย
เฮาบ่เป็นเฮ็ดกินเฮาไปลิ้นนำหมู่อ้ายเขาได้
เด้ นั่นเห็นบ่
อันนี้ความจริง
เบาเดือกมันโอ้คักคักคัก หมดหมอดอกก็เก่งได้เห็ดกินนะ หมอก็โอ้เก่งเก่งเก่งเออ
โอ้สุดยอดแล้ว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ป้ายังก่อนเนี่ย
ไป
แล้วได้จะใส่มา
ไปยิด
<laughs> ป้าขาวป่ะ
ปลาขาว
อ่าเดี๋ยว ต้มสิชมบ่แดงเนาะเหยียดเนาะคือครับ
ต้มแล้วผู้สาวว่ะ
สด เอาผู้สาวมาบ่จะน้อยอันนี้เฮ็ดเวียกเนาะ <laughs> อันนี้หามาดอกจะน้อย
เบียร์เย็น
<laughs> ป้ามายักอันนี้เลี้ยงหอยบ่คือใต้ดับมาละ <laughs> ฮะ มันใต้หรือยังอันนี้
ๆมันจะตาย
ใต้หมดแล้วอันนี้โอ้ยเบาหมดเลย หอย ได้ทุกคนได้โสดมาได้เนี่ย ถือว่ายังเป็นผู้บ่าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเห็นบ่เนี่ยทีมงานทีมงานบ้านหน้าเขาเดือกน้ำโศก
คันบ่เฮ็ดผู้สาวตกครัวมันก็ได้แล้ว
<laughs> ผู้สาวตกกลัวไอ้เนาะไปบน
ผู้สาวตกครัวก่อนเนาะ
ไปบนพัดป้าผู้สาว ไปในกองครัวแบบรู้จักตกกลัวก่อนคนเอ้ย
เอ้ ยลุบลุบลุบ
บางเขาแซ่ก็ตั้งเพชรสนั่นอยู่ <laughs> เด้ทุกคนป้าโตแล้วนะทุกคน
ทีมงานเดือนน้ำโซ่เห็นแล้ว
สีมือเบาเดือกเด้ทุกคนเลยเดือกน้ำโซก ผู้เบาพาผู้สาวตกครัว ผม
กำลังเป็นกระแสในไวรัล
เนอะ <laughs> ทุกคนพอ โอ้สีมือหมดเนี่ย
นี่น้ำซุปนี่
อืม
เจอน้ำซุปนี่แห้งไม่แห้งยาวๆ
อืม อืม ต้มปลาคอทุกคนเลย
อยู่ให้อยู่หน้าคือ
เอาปิดแล้ว
อืม
เก่าแบบนี้
บ่มุกเพิ่นก็ยังเงียบๆได้ช่วงนี้ทุกคนเลยบ่มีเวลาเพิ่นเอาน้ำงัวน้ำควายหลาย
อย่าลืมพากเข้าไปติดตามช่องบ่าวมุกตามสไตล์เด้อ
อ่าทุกคน เอาถือว่าเขาไปติดตามเพิ่นเด้อ เนี่ยเพิ่นต้มปลาคักนะ
ต้มปลาชูอ้ายน้ำเงินกินนะ
มาหน้าเพิ่นเนี่ย มาหน้าเพิ่นนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบนะ เอาวันนี้ได้ปิ้งปลาของกูอยู่ทาง นี่ทุกคน <laughs> ปิ้งปลาคอโตบักไงพวก
ต้องบอกขอทั้งนั้นเนาะ
เออ บ่ผิดหวังนะหมดเลย
นี่นะนี่นะ
ถือว่าคักนี่
สุดท้ายสุดท้าย
นี่นะ
ขาวขาว
เราขาวนี่
เราขาวบ้านเฮา
คือเราขาวนี่นวลย่างนะมันแม่บ้านนอน
<coughs> นอนยากนะบ่
เพื่อนเราข้าวน่าจะใต้เลยเนาะ
เออ เด้
เจอเราขาวบ้านเบิ้งนี่โอ้ย
แห้งคักแล้วดอ เออเดี๋ยวตัวแรกโทรเขาเอามาเด้อ เขาเอามาเด้อเราเขาบันบึงเด้อ
โอ้แซ่บได้ราคามันบึ้งเลย
เออ
กินแล้วติดใจเลยเราขาวบ้านเบิ้งนี่
เออ เดี๋ยวให้ว่ามุกโทรเขาเอามาตัวแรก
เราข้าวบันบึ้ง
เออ ผลแล้วป้ากำลังเข้าเจ็บเพิ่น
ทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะ
พอดีรถเอาป้าเผามาโลด กินข้าวก่อนตัวนี้
มาบาทนี่
ไปมันทุกคนเลย
จวดจวด
เด้มาเนี่ย
เออ
เอาได้ทุกคนเลย มีแต่บ่าวโสดเพิ่นหมดนะ เด้มัน เอาแกะมาเนี่ย
สอนมันสี่คนบ่เนี่ย
หมดสี่คนตอนนี้
มามา
คันมือเฮือนแล้วว่ากันไหม มาทุกคนมา
มามากินน้ำกันนี่
อ่านของเขาโอ้ครบ
แซ่บๆน้ำกัน
เฮ้ย
ก้อยป้าสีมือเบาเดือก
อืมที่มือเบาเดือกกับเบาเบาเย็ด โอ้กำลังหิวเขาด้วยช่วงนี้
อืม
อืมน่าจะปะลงลุมมันเนาะ
อืม
อืม
นะจะได้จิ้มเอา
ไปจะไป
เออมามา
มา
เออมาเนี่ย
โอ
เอาจังหวะแกะเด้อพอคอเด้อ
้
นะนี่ ปลาตัว
อืม
มันก็สุดยอดแล้วมีลูกโดดพร้อม เห็นไหมทุกคนมา อืม
ใช้บวงเลย
อืม
ไม่มีเลย
อืม
ใช้อันเงิน
อืม ต้องมีตบปลาคอมันทุกคนเลย ใส่ใบมะเกียบนี่มันดอนเนี่ย ใบมะเกียบ แม่เนี่ย คักละสมุนไพร หอนๆนะ อืม เฮ้ยครับบะมุก
ครับครับ
อืม ไม่ได้สิมือเองครับเปล่า
สุดยอด
สุดยอด <coughs> ได้บะหมี่เออนี่ อ๋อ
ได้ได้
มาเลย
จะใส่กันได้
ทำยังไงเลยเนี่ย
<coughs> ก้อยปลาคักๆทุกคนเลย มามาหน้าบะหมกมันในบรุบนะ
แต่พ้นตกพ้นบ่ตกแรงคักเลย
ถือ ปลามันคอนเนาะ
อืม
เอาทุกคนกาแล้วเราได้ปัดเฮือนเราได้บัดนี้ปัดเถียงบะมุกแล้วบัดนี้ <laughs> เอาได้บัดนี้เต้าก็ได้มีเราป่องหนึ่งนะบะมุกก็ไปบังงัวทุกคนเลย
ของแท้เนี่ย เราบันบึ้งได้นี่ไหนแซ่บสุดเนี่ยครับท่านจะพูดว่าแซ่บสำใดให้ทำบ้ามุกเนี่ย
เราบัง ตาบะมุก
เราบันบึ้ง
เออเอาทุกคนก็ถือว่าคลิปของเราเดินพอดีกันสิครับลาพี่ลาน้องนะถือว่าพบกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอกว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย